อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ นี่คือมัสยิดกลางมัสยิดใหญ่ ของพี่น้องสปป.ลาวนะครับ ตั้งอยู่กรุงเวียงจันทน์นครหลวงเวียงจันทน์ประเทศลาว มัสยิดนี้เป็นชื่อมัสยิด ญามิอา หรือมัสยิดปากีสถานนะครับเป็นก่อตั้งโดยชาวปากีสถานและชาวอินเดียนะครับ ในกลางเมืองเวียงจันทน์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นี่คือมัสยิด ญามิอะห์มัสยิดที่ประเทศลาวนะครับมัสยิดใหญ่ มัสยิดกลางประเทศลาวหรือว่ามัสยิดปากีสถานมัสยิดอินเดียนะครับ ในด้านนอกของมัสยิดนะครับ ตามผมมาเลยมาดูข้างใน นี่ครับเป็นมัสยิดสร้างในต้นปี 1970 นะครับ ก็หลายปีพอสมควรนะครับ อันที่เป็นส่วนมากจะเป็นคนมาละหมาดวันศุกร์ นะครับ5เวลาก็นิดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับละหมาด5เวลา อันนี้เป็นชั้นล่างของ มัสยิดนะเป็นห้องโถงอย่างนี้นะครับ ที่เขาเรียกว่ามัสยิดปากีสถานหรือมัสยิดญาเมียนะครับเพราะว่า คนที่มาละหมาดส่วนมากเป็น ชาวปากีสถานและก็ชาวอินเดียนะครับตอนนี้จะมี3ชาติอยู่นะครับอินเดียปากีสถานบังกลาเทศส่วนมากนะครับที่มาละหมาดตรงนี้ เป็นใช้ละหมาด ส่วนมากเขาอยู่ไกลก็ละหมาดแค่วันศุกร์นะครับ เยอะแล้วก็5เวลาก็มีแต่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ตามผมมาจะดูด้านบนนะครับ ด้านบนมัสยิดนะครับ นี่ครับ มัสยิด นี่ครับอันนี้ก็พาดูตารางเวลาละหมาดของที่นี่ก่อนนะครับ ละหมาดค่อนข้างจะละหมาดช้านะครับ ฟัจร5 โมง มักริบอัสรีเขาจะเป็น4 โมง 4 โมงครึ่งนะครับละหมาดช้ามากครับ ก็จะส่วนมากเป็นมัซฮับฮานาฟีนะครับ เราดูด้านใน หีบบริจาค มีภาษาไทยด้วยหีบบริจาค ถึงมาภาษา บิสมิลลาห์ มัฟตะฮลี ด้านในมัสยิดนะครับ จะมีการขั้น ของ สำหรับมุสลิมด้วยนะครับ ช่วงละหมาดช่วงรอมฎอนก็จะเปิดแอร์นะเย็นเจี๊ยบเลยที่นี่ มีแอร์ที่ตั้งแอร์ นะครับ นี่ก็เป็นมิมบัร ฝากท่านผู้ชมดูทุกซอกทุกมุมนะครับ นะครับ ด้านข้าง เลย ก็ข้างล่างชั้นล่างก็จะเป็นที่พักสำหรับ ห้องอิหมัมนะครับ ทางออก ตรงนี้ก็จะเป็น ชั้นล่างมีห้องพักอิหมัม ตรงนี้ที่อาบน้ำละหมาด ตรงนี้ก็ที่อาบน้ำละหมาดนะครับ นี่ครับ ที่อาบน้ำละหมาด นะครับแล้วก็ห้องน้ำ ตรงนี้ก็จะเป็นที่พักของอิหมัมนำละหมาดอิหมัมละหมาดครับ มีสองที่พักของอิหมัม หนึ่งแล้วก็ อิหมัมตรงนี้จะเป็นที่พักของบิลลาลนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็น อีกตัวนี้ที่พักของอิหมัมนะครับตรงนี้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุด คณะบริหาร สมาคมมุสลิม ประเทศลาว อันนี้ ชุดที่ 4 นะครับ ก็แต่ละทุกวาระ 4 ปีหรือว่า 5 ปีนี่แหละจะมีการเลือกตั้งครั้งหนึ่งนะครับ มีการคัดเลือกนะครับ อันนี้ก็ชุดปัจจุบันนะครับ มุสลิมแห่งประเทศลาว มีคณะกรรมการ มีดังนี้นะครับ ตรงนี้ป้ายมันจะบอกว่า ญามิอามัสยิดสร้างขึ้นในปี 1970 โดยสมาคมมุสลิม